สวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถผู้บริหารไมล์น้อยเป็นรถยุโรปสัญชาติฝรั่งเศส ราคาสุดจึ้ง 999,000 บาทเท่านั้น ที่สำคัญราคานี้มีคันเดียวด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถยุโรปสัญชาติฝรั่งเศสราคาเบาๆแบบนี้ รีบจองกันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถเปอร์โยรุ่น 2008 สีขาวมุก ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัย ภายนอกโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไร้กรอบแบบ frameless grille เป็นกระจังหน้าที่ทำจากโครเมียม มีโลโก้สิงโตยกขาอยู่กึ่งกลางกระจังหน้าทำให้ดูสง่างามและน่าเกรงขาม ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED ขนาบข้างด้วยไฟเขี้ยวสิงโต เป็นไฟ Daytime Running Light มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ชายด้านล่างตกแต่งด้วยสีดำ เพิ่มความดุดันและความสปอร์ตให้กับรถ Peugeot2008 มาพร้อมล้อแม็กขอบ 17 ปัดเงาเงิน เป็นแม็กที่ดีไซน์สวย ด้านหลังเป็นไฟแบบ Full LED มีไฟเขี้ยวสิงโต มีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุด ปิดท้ายความเท่ด้วยท่อไอเสียแบบท่อคู่ ออปชั่นขนาดนี้มาในราคา 999,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจรีบ inbox เข้ามาจองด่วนเลยค่ะ